พาดหัวข่าววันนี้สรุปทุกมาตรการคลังเคลียร์ชัดเงินเยียวยาได้3เดือนหรือ6เดือนคลังแจงเปลี่ยนสถานะเยียวยาวันนี้อีกรอบตอบชัดเงินเยียวยาได้3เดือนหรือ6เดือนเตือนรักษาสิทธิ์อุทธรณ์ก่อนหมดเวลาพร้อมเคาะความช่วยเหลือ9ล้านล็อตสุดท้ายมาตรการช่วยเหลือประชาชนจากผลกระทบโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นมาตรการรับเงินเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันมาตรการ เงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรรวมทั้งมาตรการเยียวยาอื่นๆจากภาครัฐที่ออกมาในช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของหลายๆโครงการแล้ว คำถามคำสำคัญที่เกิดขึ้นในใจของประชาชนวันนี้ก็คือมาตรการต่างๆจากคลังจะถูกต่อเวลาไปอีกหรือไม่หรือเงินเยียวยาได้3เดือนหรือ6เดือนกันแน่อันที่จริงนั้นเรื่องมาตรการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่อง3เดือน โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันที่ดำเนินการคัดกรองและจ่ายเงินผ่านระบบมาอย่างต่อเนื่องจนถึงวันนี้นั้นด้านอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วว่ากระทรวงการคลังยังยืนยันจ่ายเงินให้กลุ่มอาชีพอิสระ 5,000 บาทเป็นเวลา3เดือนจนถึงเดือนมิถุนายนนี้และคงไม่ขยายออกไปอีกคำยืนยันจากรมว.คลังนอกจากจะเป็นการเคลียร์ประเด็นเงินเยียวยาได้3เดือนหรือ6เดือนแล้วยังมีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดตั้งทีมเราไม่ทิ้งกันเพื่อติดตามสำรวจและรับทราบความเดือดร้อนทั้งนี้หลังจากกระทรวงการคลังได้ข้อมูลเร่งเยียวยาฟื้นฟูคืนอาชีพรายได้ให้กับประชาชนตลอดจนออกมาตรการเพิ่มเติมช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างฐานรากทางเศรษฐกิจของประเทศหลังจากนี้อีกด้วยสำหรับความคืบหน้าของมาตรการรับเงินเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันนอกจากคำถามที่ว่าเงินเยียวยาได้3เดือนหรือ6เดือนล่าสุดผู้ผ่านเกณฑ์ตรวจสอบสถานะเยียวยาแล้วเปลี่ยนสถานะระหว่างวันที่29ถึง31พฤษภาคมกระทรวงการคลังโอนเงินเยียวยา 15,000 บาทภายในวันที่5มิถุนายนซึ่งผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาสามารถตรวจสอบ สถานะการโอนเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันส่วนโครงการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรได้รับผลกระทบโควิด -19 ที่ผ่านการตรวจสอบเยียวยาเกษตรกรรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา3เดือนขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินอย่างต่อเนื่องถึงช่วงสุดท้ายของมาตรการแล้วสุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวกรุงเทพธุรกิจ